ลีออน นี่มันก็6 ชั่วโมงแล้วนะที่นายขาดการติดต่อไป ฉันเริ่มกังวลแล้วนะว่าเกิดอะไรขึ้นกับนาย เธอเหงาหรือเปล่าเนี่ย ยังไงก็ตาม ฉันรู้สึกว่าตาลายและฉันก็คิดว่าฉันเสียสติไปช่วงนึง เสียสติเหรอ
Maybe that has some connection to what the village chief was talking about.
นี่มันอาจจะ เกี่ยวกับสิ่งที่ หัวหน้าหมู่บ้านพูด ก็ได้นะ มันก็บอกไม่ได้หรอกนะ แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกดีขึ้นแล้ว พร้อมจะทำภารกิจแล้ว ดูเหมือนว่าข้างนอกจะฝนตกด้วยนะนี่ใช่ไหม เออ มันฝนตกว่ะ เออ ช่างมันโฟกัสกับภารกิจดีกว่า เก็บ frag grenade มา แล้วก็กระสุน อันนี้กระดาษอีกแล้วเหรอ โอเค อ่านก็อ่าน มีของสำคัญซ่อนอยู่ในน้ำตก ถ้าคุณทำได้คุณอาจจะพาแอชลีย์ออกจากโบสถ์นั้นได้ แต่ฉันขอเตือนนายนะ เส้นทางไปโบสถ์ไม่ใช่การเดินเล่นหรืออะไรพวกนั้นนะ ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม พวกเขาได้ใช้สิ่งที่เรียกว่า LG Garnet ดังนั้นขอให้พระเจ้าอวยพรนะ เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายของนาย ถ้าฉันสามารถช่วยนายได้นะ ฉันจะ แต่ก็น่าเสียดายที่มันเกินกำลังของฉันน่ะ ฮ่า ตรงนี้มีกล่องให้ตีอันนึง โบไม่มีอะไรเลย ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย เออ เรามียาไหมอะ ยาเราไม่มี เราจะไปตรงไหนต่อ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย ตรงนี้ตีได้ไหม ไม่ได้ เออ ช่างมัน เราต้องออกไปข้างนอกตรงนี้ใช่ไหม เออ ฝนตกด้วย โอ้ แม่นาลีออน ไม่มียา แต่ก็ยิงปืนได้อยู่ โอเค เปิดเข้าประตู เปิดประตู ตรงนี้ก็ยังฝนตกเหมือนเดิม แต่ตรงนี้จะเดินไปไหนอะ โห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  โหโหกายร่างมันกายร่าง ไอตัวนี้กายร่าง โอ้โห กายร่างเหรอ กายร่างเหรอ กายร่างกันเหรอ กายร่างกันเหรอฮะ ลุกมา นี่ไง โอ้ได้ทองมา 5,000 โอ้เยอะเหมือนกันนะ นี่ไง นี่ไง เตะตายยัง Reloading เหมือนยังไม่ตายนะเนี่ย ใช่ไหม โหมีตัวมาใหม่แล้วตอนนี้ มี monster เข้ามาใหม่ ว้าว เราต้องกระโดดใช่ไหมฮึบอีกรอบนึงฮึบโอเคมียาไหมแถวเนี้ยอยากได้ยา อยากได้ยามากมียาให้ผมไหม โดด กระโดด อาจจะเอ๋ไม่มี ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้เหมือนจะเป็นทางลงใช่หรือเปล่าเนี่ย ใช่ให้เราลงไป ไต่เชือกลงไป มาโผล่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ยเสียงอะไร เหมือนได้ยินเสียงอะ เสียงอะไร อย่านะอย่านะ นี่ไงมันอยู่ข้างบน นี่ไง ว่าแล้วได้ยินเสียงอะไร กระสุนมา กระสุนมา เอาเลือดให้ผมก็ดีนะเฮ้ย ตรงนั้นเฮ้ยตรงนั้นเจอ มันเจอของ เดี๋ยวนะขอไปเก็บของแป๊บนึงขึ้นได้ไหม หรือว่าต้องยิงเอา อาจจะยิงเอาก็ได้ โบะ ฮึบได้สปิเนลอีกแล้วไปต่อกันเลยลีออน ไม่มียาจริงๆแล้วน่ะ อยู่เนี่ยไม่มียาเลย ยา ไม่มียาเลย มีแต่กระสุน เอ๊ะแล้วตรงนี้ไปไงอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เราต้องขึ้นข้างบนหรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันต้องทำยังไงเนี่ยอันเนี้ย นี่ไปได้ไหมไม่ได้ไปทางนี้ไม่ได้ เราต้องแก้ puzzle สินะ ตรงนี้เดี๋ยวนะ มันต้องกดอะไรแถวนี้ไหม ต้องยิงไหม ฮึบอ๋อนี่ไงมันต้องยิง แล้วก็กระโดดข้ามใช่ไหม โดดสิ โดดอีกรอบนึงโดดอ่าฮะมาตรงนี้เสร็จก็ต้องเลี้ยวซ้ายใช่ไหมแต่ถ้าเราตรงไปตรงนี้คืออะไรอะ อันนี้มันบอกว่าน้ำตกมันแรงเกินไปนะฮะโอเค เราไปทางนี้ไม่ได้นะเพราะว่าน้ำมันแรงเกินไปเดี๋ยวขอยิงตรงนี้ก่อน ฮะแล้วก็ขึ้นข้างบน เฮ้ยเหมือนเจออะไรสักอย่างอยู่ด้านล่าง ฮันแน่เห็นนะ แล้วก็มีกล่องให้ตี เฮ้ยได้ยาอย่างนี้ต้องใช้ ไม่เดินเป๋แล้วลีออน เราไม่เดินเป๋แล้วแล้วก็ได้ Amber Ring ได้แหวนมาตรงนี้ก็เป็นทางไปได้อีก โดดข้าม จัมป์แล้วก็โอ้ไม่ถึงอ่ะต้องยิงตรงนี้ไหมเราต้องยิงตรงนี้ให้มันไหลลงมา นี่ไง ไหลมาไหม ไหลมาอยู่ reload แป๊บนึง ฮะ รอโดดลีออน พอถึงแล้วก็กระโดดแล้วก็กระโดดอีกรอบนึง ฮ่า เจอของนี้ต้องตี เจอของนี้ต้องตีให้กระสุนปืนกล แล้วก็ขึ้นบันไดใช่ไหม ขึ้นบันได พืบพืบพืบ มีคันโยกให้ดึง ดึงเลย จัดการเรียบร้อยเข้าไปตรงนั้นดีกว่าลง โอ้ยไม่เจ็บขาเหรอลีออน <laughs> โดดสูงขนาดนั้นน่าจะเจ็บบ้างนะ แล้วก็กระโดด แล้วก็กระโดดอย่ากดเฮ้ยอุ้ยกำลังพูดเลย มาอะไรกันเยอะแยะเนี่ย มาอะไรกันเยอะแยะ ระเบิด อุ้ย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 เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นปืนเปลี่ยนเป็นปืน วิ่งมานี่วิ่งมานี่วิ่งมานี่แล้วก็หันกลับมา โบ๊ะ โบ๊ะนี่ไงเข้าไป เตะ มาดิมาดิ นี่ไง นี่แล้วก็เข้าไปเตะ นี่ เตะอีกตัวหนึ่ง นี่ไงแล้วก็เตะ เก็บมา เก็บมาเปลี่ยนกระสุนแป๊บนึง หันกลับมาอุ๊ยอุ๊ยพ่นไฟไอตัวนี้พ่นไฟเตะหัวแตกไปดิอีกตัวหนึ่ง มาเด้มาเด้ ตรงนี้ก็หมดแล้วไปกลับไปทางนี้ กลับเข้าไปในนี้ดูหน่อยซิในนี้มีอะไรบ้าง ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมเฮ้ยตรงนี้เป็นทางหรือเปล่า ทำไมตรงนี้เป็นร่องอย่างเงี้ย เป็นร่องเฉยๆใช่ไหมโอเคไม่มีอะไร ไปต่อกันตรงนี้ อย่าบอกนะ puzzle อีกแล้วอ่ะ อ๋อไม่ใช่ puzzle มันเป็นของให้เราเก็บ ตอนนี้ฉันได้ของมาแล้วนะ แต่มันดูเหมือนสัญลักษณ์ของกลุ่มพวกมันเลย เยี่ยมเลย ลีออนตอนนี้นายก็กลับไปที่โบสถ์แล้วก็ช่วยแอชลีย์ออกมาโดยปลอดภัย มาตรงนี้ ตรงนี้คือประตูไปอีกใช่ไหม เป็นประตูซ้อนประตูกันใช่ไหมเนี่ย ทำไมมันซ้อนกันเยอะเหลือเกิน ฟัน ขอฟันก่อน ฟัน อันนี้ก็ฟัน โอ้โห ได้ตังค์ 1,000แล้วก็ตังค์900มาถึงที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ วาร์ปกันอย่างนี้เลยเหรอ โห เฮ้ย กลับมาทางเดิมนี่ ตอนนี้เรากลับมาทางเดิมนี่ว่า ลุงอยู่ไหม เฮ้ย ยังอยู่
Got a selection of good. What are you buying?
มีอะไรให้ซื้ออีกไหมอะ มีอะไรให้ซื้ออีกไหม มี rocket launcher สเปรย์ scope rifle ซื้อนี้ ซื้ออันนี้มาใส่กับปืนอันนี้ใช่ไหมฮะ มันวางได้อยู่เนี่ย เดี๋ยวนะ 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 อันนี้ทำไงเนี่ย ช่างมันปล่อยไว้ก่อน save ก่อนเลยอย่างแรก save เสร็จเรียบร้อย แต่ก่อนจะไป ผมอยากได้เลือด ผมขอซื้อเลือดก่อนนะ
Got a selection of.
ผมขอซื้อเลือดหน่อยนะครับพี่
What are you buying?
ผมอยากได้สเปรย์อยู่ไหน เอาอันนี้ไง
Is that
ซื้อมาใส่เลย ไอ้พวกนี้ต้องซื้อเก็บไว้นะฮะ ขออีกสักอันนึง ไอ้สเปรย์พวกนี้นะฮะ เวลาแบบเราใช้นี่เลือดน่าจะเต็มเลยนะ เพราะว่ามันเสียตั้ง 5,000 อ่ะ คือของไอ้พวกนี้น่าจะหายากมากเลยนะ ต้องผสมเอาเองมั้ง เตรียมกระสุนอะไรเรียบร้อยก่อน ตรงนี้น่าจะเป็นทางไปต่อนะ ใช่ไหม น่าจะใช่แหละ แล้วก็ออกประตูตรงนี้ฮะ มีของให้ตี 2 ที่ ได้กระสุนแล้วก็กิน herb มา ต้องไปทางไหนอะ ทางนี้เหรอ ใช่เหรอ ทางนี้เราไปแล้วนะ เราจะไปทำอะไรอีกอะ ต้องกลับใช่ไหม
¡Rápido! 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 ¡Jala! ¡Usa los músculos! ¡Rápido! ¡Apúrense! ¡Por aquí! ¡Rápido! ¡Rápido! ¡Por aquí! ¡Por aquí! ¡Ay! ¡Se vuelve loco! ¡Mierda!
¡Mierda!
ไอ้หยาไอ้หยาไอ้หยาแป๊บนึงนะเจอบอสเจอบอสแป๊บนึงอยู่ดีๆก็เจอบอสแป๊บนึงนะ ไอ้ไง ทุบเหรอไม่ให้ทุบไม่ให้ทุบ มาดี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  นี่ไง เฮ้ยมันเอาต้นไม้ นี่ไง นี่ไงหลบทันกดทันเว้ยกดทัน reloading เฮ้ยตอนนี้มันเอาสต็อกมาใส่ให้เราแล้วใช่ไหมอ๋อนี่ไงมันใส่ให้เราเองนะฮะ กาดไป ยิงแบบไม่กลัวเปลืองกระสุนด้วย เอาดีเอาดี อุ้ย มีอะไรงอกออกมา อย่างนี้เจอแบบนี้หามุมสวยๆ แล้วก็หันเป้ามา มาดีมาดี <laughs> มาดี กระสุนมีเยอะกระสุนมีเยอะ
Hey, it's that dog.
นี่มันหมาที่เราช่วยไว้นี่หว่าอย่างนี้ก็ กระสุนมีเยอะมีแยะมีตั้งเยอะมีตั้งแยะ ปาแฟดไปปาแฟดไปแล้วก็ลูกซองเอาออกมา เอาออกมานี่ ยิงฟรี ยิงฟรี หมาล่อความสนใจไว้เราก็ยิงฟรี ยิงฟรี ยิงฟรี เอ๊ะถ้ามันงอกอย่างนี้ต้องหาปืนที่มี damage แรงๆไว้ แล้วก็หามุมสวยๆเล็งเป้าแล้วก็1นัด2นัดฉึกฉัก แล้วก็เปลี่ยนเป็นปืนลูกซองเหมือนเดิม เดี๋ยวนะมีของให้เก็บเยอะเลยเก็บก่อน โอ้ยมันหาเราแล้วมันมาหาเราแล้วอย่าเพิ่งนะ เดี๋ยวนะ ขอกระสุนสักหน่อย ขอกระสุนสักหน่อยอุ้ย อุ้ยโดนเสยโดนช้อนหน้าแกง เมื่อกี้โดนช้อนหน้าแกงเดี๋ยว ขอเก็บของในบ้านนี้ก่อน โอ้โดนช้อนหน้าแกงไปทีนึง เฮ้ยโอ้ใช้เมื่อกี้ใช้ไอ้ green herb ไปแล้วนะฮะ ว่าจะกดเก็บไว้แต่มันกดใช้ไปเองอะ แล้วก็มีปืนกลที่มีกระสุนให้อีก50นัด reloading มาดิ ใส่ยับใส่ยับอุ้ยอุ้ยเกือบโดนช้อนหน้าแกง เกือบโดนช้อนหน้าแกงอีกรอบนึง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ reload แป๊บ เฮ้ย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 อุ้ย อุ้ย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  เฮ้ยมันกด อุ้ยอุ้ยอุ้ยโหเลือดลดโคตรไว เลือดลดโคตรไว อุ้ยโดนอัดโดนบีบอัด นี่ไง แล้วก็เอาของออกมา หันกำลังหามุมสวยๆแล้วก็ตุ้ม โอ้ยกว่าจะฆ่าบอสได้แต่ละตัว ลำบากมาก เลือดก็ไม่รู้ลดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้ยเก็บมาได้ของอะไรอ่ะได้ทองมา 15,000 โห ก็ดีอยู่นะ แต่เราขอไปดูของในนี้ก่อนเหลือตรงกลางนะยังไม่ได้เก็บ ได้กระสุนปืนพกมาโคตรเยอะเลยนะ ได้อะไรมาเยอะแยะเนี่ยปืนพก ของตอนนี้เรามีกระสุนปืนพกอยู่52นัด ใช้ไปอีกยาวๆอ่ะ โบ๊ะไปทีหนึ่งได้เหรียญทอง ได้มา1,000แล้วก็อันนี้คือกลับทางเดิมใช่ไหม มาข้างนอกเรียบร้อยเฮ้ยเห็นนะไอ้ตรงนั้นน่ะเราเห็นนะ เราเห็นนะ อย่าต้องไปใกล้ๆก่อนอย่าเปลืองกระสุน อ่ะ มาใกล้ๆปุ๊บแล้วก็เล็งดีๆแล้วก็นี่ไง12ได้มา12อันขาดอีก3อัน ตรงนี้ก็มีรีมาให้เราใหม่ด้วย ไม่มี รีมาแต่ไม่มีของให้ ไม่มีอะไรให้เลย โอ้โห มีของเหมือนไม่มีอ่ะ มีกล่องไว้ทำไมเนี่ยมีก็ไม่ได้ใช้อ่ะ เอ๊ะเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย นายคือหมาป่าสินะ แล้วทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นน่ะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมาป่าอย่างนี้หมาป่าอย่างนี้ต้องโป๊ะ นี่ไง นี่ไง หมาป่าอย่างนี้ต้องนี่ไงลูกซอง ตายยัง ตายยัง เก็บมา1,600อันนี้ก็ได้ระเบิดได้ระเบิดก็ดีนะใช้กวาดได้เยอะดี เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ กลับมาเป็นปืนพกเหมือนเดิมเพราะว่าหมาป่าเราน่าจะยิงไม่ทันอ่ะมันน่าจะเร็วอ่ะก็เลยเปลี่ยนเป็นลูกซองดีกว่า อันนี้เราไปได้แล้วใช่ไหม นี่ไงมันไม่เปิด แต่เหมือนตรงนี้จะมีรูนะฮะเอาไว้แบบใส่ของอะไรอยู่ในนี้ เราก็เอาอันนี้ใส่เข้าไป ชืบ ตอนนี้เราก็ใช้ลาวอินซิเนียหรือเปล่าอ่านงี้ไหม <laughs> เข้ามาข้างในแล้ว อันนี้คือโบสถ์ใช่ไหมเออใช่ มันคือโบสถ์แล้วก็มีตัง 3,000 ขโมยเงินโบสถ์ด้วย อันนี้ต้องเช็คใช่ไหมมันมีสัญลักษณ์แบบนี้ทุกที่ฉันสงสัยว่ามันน่าจะเป็นศาสนาของภูมิภาคนี้แน่ อย่าบอกนะว่าคือ puzzle อีกอะอันนี้ต้องไปทางไหนอะหรือว่ามันไม่ใช่ puzzle หรือให้เราดูเฉยๆ ตรงนี้เหมือนจะเป็นทางไปด้วยใช่ไหมเออนี่ไงบันได ขึ้นไปลีออนขึ้นไปดูข้างบนหน่อยสิ มีอะไรไหม ตรงนี้น่าจะไม่มีคนนะถ้ามีคนมันจะร้องแล้วอะ แต่ตอนนี้ไม่มีคนอะ ตอนนี้แอชลีย์น่าจะอยู่ที่ไหนสักแห่งนะ เราต้องหาวิธีเปิดประตูตรงนี้ให้ได้ เปิดให้ได้ใช่ไหม อันนี้เป็นอะไรอะ เฮ้ยตรงนี้เราต้องเดินข้ามไหมอะ แป๊บหนึ่งนะ เอออันนี้ ลงข้างล่างเฮ้ยไม่ใช่ลงกระโดด เอาดิกระโดดข้าม ฮึบ นะถึงพอดี ตรงนี้มีปุ่มกด อันนี้คือเราต้องเลื่อนให้มันได้สีแบบนี้ใช่ไหม สีแดงมันเป็นอย่างนี้สีแดงเป็นแบบนี้ สีฟ้าเดี๋ยวนะเอ้ยสีเขียวก่อนก็ได้สีเขียวมันถูกแล้ว สีฟ้าต้องเปลี่ยนสีฟ้าต้องเปลี่ยนเป็นแบบนี้อ่ะ แล้วก็ได้ไหม ได้ไหม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ้าวไม่ถูกเหรอ อ๋อสีแดงน่าจะไม่ใช่มั้ง เปลี่ยนใหม่แป๊บสีแดง อันนี้ถูกละ แล้วก็สีเขียว สีเขียวต้องเปลี่ยนเป็นมุม สีเขียวน่าจะมุมนี้แล้วก็สีฟ้า เป็นมุมแบบไหนเนี่ย เป็นมุมแบบนี้ไหมไม่ใช่อันนี้น่าจะใช่แล้วก็ คอมไบผสมดูได้ไหม พอดี ประตูเปิดแล้ว ประตูเปิดแล้วแล้วเราก็ไปตีของฝั่งนี้ก่อนเพราะว่าเห็นของอยู่ตรงนี้ เก็บมาระเบิดโอเค แล้วก็มาทางนี้เลี้ยวซ้าย แล้วก็เลี้ยวขวาเปิดประตู
Ashley.
แอชลี่อย่าเข้ามาใกล้นะ
Hey,
เดี๋ยว สิใจเย็นก่อน
take it easy.
ไม่ ออกไปเดี๋ยวนี้
Calm down.
ใจเย็นก่อนสิทุก อย่างมันจะเรียบร้อย
My name's Leon.
ฉันชื่อลีออน
I'm under the president's order to rescue you.
ฉันมา ตามคำสั่งของประธานาธิบดีเพื่อช่วยเธออะไรนะ พ่อของฉันเหรอ
That's right.
ใช่ แล้ว
And I have to get you out of here.
และเราจะออกไปจาก ที่นี่ด้วยกันมากับฉันนะ
Now come with me.
นี่ฉันเองนะ
It's Leon. I've succeeded in extricating my subject.
ฉันได้ตัวเป้าหมายมาแล้ว
Good work, Leon.
เยี่ยมเลยลีออน
I'll send a chopper over right away.
ฉันจะ ส่งคอปเตอร์ไปรับใกล้ๆนะ
Where's the extraction point?
แล้วจุดรับตัวล่ะ
There's another trail that you can take to get out of the village.
มันมีอีกเส้น ทางหนึ่งที่จะพา นายออกจากหมู่บ้าน นี้ได้
The chopper will pick you up beyond there.
คอปเตอร์จะไปรับนายที่นั่น
Got it.
เข้าใจแล้วฉันกำลังไป
I'm on my way.
อันนี้คืออะไรอ่ะ วิธีการเล่นอันที่3เหรอ อ๋อ เราสามารถสั่งให้รอได้โดยการกด Z อ๋อ สามารถยกแอสซิลี่ได้ แล้วก็เราต้องเพิ่มเลือดให้แอสซิลี่ด้วย พยายามอย่าให้แอสซิลี่โดนจับตัวไป อันนี้น่าจะเป็นพยายามอย่าให้แอสซิลี่โดนจับตัวไปนะ ต้องยิงศัตรูอย่ายิงแอสซิลี่ โอเค เดี๋ยวขอเคลียร์นี่ก่อน เก็บมา เก็บมา อย่าเพิ่งนะแอสซิลี่ แป๊บหนึ่ง ขอเคลียร์ของก่อน ของเยอะเหมือนกันนะแอสซิลี่ ห้องแอสซิลี่มีของเยอะเหลือเกิน ยังไม่หมดอีก ได้กิน herb เก็บไว้ใช้กับแอสซิลี่ โอเค เปิดประตู เราต้องไปทางไหนอ่ะ อันนี้คือเราต้องออกไปข้างนอกใช่ไหม เราลงไม่ได้ <laughs> ต้องลงบันไดแป๊บนึงนะ ลงบันไดอ่ะ อันนี้เราโดดลงมาแต่แอสซิลี่ล่ะ อ๋อ ต้องรอ ต้องให้โดดอย่างนี้เลยเหรอ ไม่ลงบันไดกันดีๆล่ะ ฉันจะรับตัวผู้หญิงนั่นไว้
I'll take the girl.
เอง
Who are you?
นายเป็นใคร
If you must know,
ถ้านายอยากรู้ชื่อฉัน
my name is Osmund Saddler,
ฉันชื่อออสมัสแซนเลอร์
the master of this fine
เป็นศาสดาของ
religious community.
ศาสนานี้น่ะ
What do you want?
แล้วนายต้องการอะไร
To demonstrate to the whole world our astounding power, of course.
เพื่อให้ โลกรู้ว่า พลังที่น่าประหลาดนี้มันเป็นยังไง
No longer will the United States think they can police the world forever.
แต่อีก ไม่นานหรอก อเมริกา คิดว่าตัวเองคือมหาอำนาจตลอดไปงั้นเหรอ
So,
เพราะแบบนั้น
we
เราเลย ลักพาตัวลูกสาวของประธานาธิบดีมาไง
kidnapped the president's daughter in order to give her our power
เพื่อจะให้พลังกับเธอ
and then
แล้วก็ส่งตัวเธอกลับไป
send her back.
No.
ไม่นะ
Leon,
ลีออน
I think they shot something in my neck.
ฉันคิดว่าพวกมัน ยิงบางอย่างเข้ามาที่คอของฉัน
What did you do to her?
นายทำอะไรกับเธอ
We just planted her a little
เราก็ แค่ ให้ของขวัญกับเธอเองนะ
gift. Oh, there's going to be one hell of a party when she returns home to her loving father.
เมื่อเธอกลับไปที่บ้านไปหาพ่อที่รัก ของเธอ มันจะเหมือนกับปาร์ตี้นรกเลยล่ะ
<laughs> But
แต่ก่อน อื่นเลย
before that,
ฉันว่า ฉันอาจจะต่อรองกับประธานาธิบดีเรื่องการบริจาคเงินนะ
I thought I might bargain with the president for some donation. Believe it or not, it takes quite a lot of money
เชื่อไหม ล่ะ อาจจะได้เงินก้อน โตมาเพื่อบำรุงโบสถ์นี้ ก็ได้นะ
to keep this church up and running.
Faith and money will lead you nowhere, Saddler.
ความ ศรัทธากับเงินมันไปด้วยกันไม่ได้หรอกนะแซดเลอร์
Oh, I believe I forgot to tell you that we gave you the same gift.
งั้นเหรอ ฉันลืม บอกนายว่าฉันก็ได้ให้ของขวัญกับนายเหมือนกันนะ
When I was unconscious.
หมดสติไปตอนนั้นเพราะแบบนี้สินะ
Oh, I truly hope you like our small but special contribution.
โอ้ จริงๆแล้วฉันหวังว่านายจะชอบมันด้วยซ้ำนะ กับผลงานพิเศษของเรา
When the eggs hatch,
เมื่อไข่นั่นฟักตัวเมื่อ ไหร่
you will become my puppet.
นายก็จะเป็นหุ่นเชิดของเราไง แม้ว่านายจะไม่ยอม
Involuntarily,
ก็ตาม
you'll do as I say.
นายจะทำตามที่ฉัน สั่งฉันมีพลังควบคุมจิตใจของนาย
I'll have total control over your minds.
Don't you think this is a revolutionary way to
นายคิดว่านี่เป็นการปฏิวัติครั้ง ยิ่งใหญ่ไหมล่ะ
promulgate one's faith?
ฟังดูเหมือนกับเอเลี่ยนบุก
Sounds more like an alien invasion if you ask me.
โลกเลยนะถ้าให้ถามฉันนะ
You okay?
เธอปลอดภัยใช่ไหม
Leon,
ลีออน
what's gonna happen to us?
เกิดอะไรขึ้นกับพวกเราเนี่ย ไม่ต้อง ห่วงนะ
We got into this mess,
เราเจอ ปัญหาเราก็กำลังแก้อยู่
we can get out of it.